สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการดีๆค่ะ ข่าวดีคือ โครงการมิสทีนสู้โควิดค่ะ ประกาศเพิ่มทุนทุ่ม สิบ ล้านบาท แจกประชาชนครอบครัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายละเอียดโครงการจะเป็นยังไงนั้น ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการตอนต่อไปนะคะ อัปเดตมิสทีน เปิดลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งพัน บาท และกล่องยังชีพ ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้ โดยวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ เป็นวันแรกที่มิสทีนสู้โควิดอะค่ะ เปิดให้ประชาชนที่สนใจลงทะเบียน เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือและถุงยังชีพ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา กระทั่งเว็บล่มเลยค่ะ ต้องประกาศเลื่อนการลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม ออกมาเป็นเวลาบ่ายสองโมงนั้น สำหรับโครงการนี้นะคะ มิสทีนจะมอบทุนและกล่องยังชีพให้ฟรีให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในช่วงที่ผ่านมานะคะ โครงการมิสทีนรวมมูลค่าประมาณ สี่ ล้านบาท ให้ครอบครัวละ หนึ่ง ทุน ซึ่งประกอบไปด้วย ข้อแรกนะคะ เราก็จะได้เงินสดจำนวน หนึ่งพัน บาท และกล่องสินค้ามิสทีนเพื่อดำรงชีพมูลค่าอีก หนึ่งพัน บาทค่ะ โดยขอสงวนสิทธิ์สำหรับที่อยู่และผู้ที่มีนามสกุลเดียวกันนะคะ โดยประชาชนนะคะ สามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสทีนสู้โควิด ดอท คอม ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนไม่จำกัดจำนวนตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ จนถึงเวลาเที่ยงคืนเลยค่ะ โดยให้กรอกตามนี้นะคะ กรอกคำนำหน้าชื่อ ใส่ชื่อ นามสกุล หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะคะ โดยชื่อบัญชีเนี่ยต้องตรงกับชื่อนามสกุลของผู้ลงทะเบียนด้วยนะคะ ที่จะรับทุนจากโครงการนะคะ แนบสำเนาหน้าแรกของบัญชีค่ะ ก็คือหน้าบุ๊กแบงค์นั่นเอง ซึ่งบัญชีนั้นนะคะ จะต้องเป็นบัญชีที่ใช้ในปัจจุบันภายใน หนึ่ง ปีค่ะ จะต้องมีการเดินบัญชี แล้วก็ใส่สำเนาบัตรประชาชน คลิกว่าเดือดร้อนจากเรื่องอะไร พร้อมทั้งบรรยายความเดือดร้อนโดยสังเขปค่ะ หลังจากนั้นก็กดยอมรับ โดยทั้งนี้นะคะ มิสทีนจะทำการคัดเลือกผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไข และจะประกาศรายชื่อบุคคลที่ได้รับการพิจารณาและประกาศผลในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบไปแล้วนะคะกับข้อมูลดีๆของโครงการมิสทีนสู้โควิด ถ้าท่านผู้ใดสนใจสามารถลงทะเบียนได้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ